นายพงศ์พรหมยามรัตน์รองโฆษกพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าจองฉีดเข็มกระตุ้นชิโนฟาร์มเรียบร้อยอาจไม่ผิดครับผมกำลังจะกระตุ้นภูมิด้วยชิโนฟาร์มเชื้อตายปี 2564 ผมฉีดวัคซีนไป 4 เข็ม SP บวก SP บวก AZ บวก AZ เข็มสุดท้าย 30 ธันวาคม 64 สิ่งที่ผมศึกษาแบบชิบหายวายวอดมาตลอดเกือบ 3 ปีคือพื้นฐานสุขภาพเราสำคัญที่สุดไม่ใช่มาประเคนวัคซีนแรงๆใส่ตัวเยอะๆเพราะจะส่งผลเสียระยะยาวผมไม่อ้วนผมไม่มีความดันไม่มีเบาหวาน ผมทานขนมน้อยผมทานมื้อเย็นเบามากผมออกกำลังกายสม่ำเสมอผมโดนแดดเช้าบ่ายสม่ำเสมอเดินเฉลี่ยอาทิตย์ละ 7-8 หมื่นก้าวผมพบว่าคนที่มีพฤติกรรมแบบผมตลอด 2 ปีฉีดเชื้อตายมาแค่ 2 เข็มก็เอาโควิดอยู่จะเดลต้าหรือโอมิครอนก็ชิวๆและหลังจากติดก็ไม่มีใครมีอาการลองโควิดเลยผิดกับคนที่กินขนมหวานของหวานบุฟเฟ่แบบสวาปามไม่ออกกำลังกายแต่ฉีด mRNA มากี่เข็มก็อาการหนักหลายคนเป็นลองโควิดผมเคยวิจารณ์ mRNA Generation แรกไว้ยังไงวันนี้ผมก็ยังเชื่อแบบเดิมว่าผมขอรอ Gen 2 ก่อนผมทำนวัตกรรมมาตลอดผมขอไม่ใช้เทคโนโลยีใหม่ตัวแรกและตราบใดที่ Gen 2 ยังไม่มาวัคซีนเชื้อตายนี่แหละที่ผมสบายใจที่สุด